เปิดภาพล่าสุดน้องคุนและน้องจุน ลูกชายของพ่อเคนธีรเดชกับแม่หน่อยบุษกร ล่าสุดโตเป็นหนุ่มหล่อสูงมาดดี ว่าที่พระเอกของวงการคนต่อไป น้องคุนและน้องจุนสองทายาทของครอบครัววงพัวพันธ์ที่เราเห็นกันมาตั้งแต่ตัวเล็กๆ ทั้งคู่คือหัวแก้วหัวแหวนของพระเอกตลอดกาลเคนธีรเดชกับคุณแม่คนสวยหน่อยบุษกร ที่นอกจากจะเป็นนักแสดงแถวหน้าของวงการแล้ว เธอยังเป็นผู้จัดมากความสามารถ ซึ่งความเก่งความหน้าตาดีของทั้งสองคน ก็เรียกว่าส่งต่อมาที่ลูกๆ อย่างน้องคุนกับน้องจุนอย่างเต็มๆ แม้ที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นน้องคุนและน้องจุนในสื่อบ่อยนัก เพราะคุณพ่อและคุณแม่อยากให้ทั้งคู่ใช้ชีวิตในวัยเด็กให้เต็มที่ และได้เรียนได้ศึกษาอย่างเด็กๆทั่วไป แต่เราสามารถติดตามน้องๆ ได้ผ่านทาง IG ของทางครอบครัววงพัวพันธ์ที่มักจะมีทริปไปเที่ยวต่างประเทศทำให้เราเห็นการเติบโตของน้องๆกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับ เมื่อได้เห็นน้องคุนกับน้องจุนออกสื่อก็ทำเอาสาวๆ ขอสมัครเป็นแฟนคลับเลยทีเดียว เรียกว่าเผลอแป๊บเดียวตอนนี้ น้องคุนโตเป็นหนุ่มหล่อวัย 17 ปี ด้านน้องจุนก็โตเป็นหนุ่มหล่อวัย 15 ปี และเมื่อไหร่ที่ครอบครัววงพัวพันธ์บินไปเที่ยวและพักผ่อนที่บ้านที่ญี่ปุ่น แม่หน่อยก็มักจะลงรูปหนุ่มๆกับแคปชั่น กิจกรรมพ่อบ้านและลูกบ้าน ในภาพคือ3หนุ่มหล่อมากพ่อเคนธีรเดชก็คือกลมกลืนมากเมื่ออยู่กับลูกๆ ที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มกันหมดแล้ว จัดว่าเป็นกิจกรรมแบบแมนๆ แต่งตัวกันเท่ๆ ทั้ง3หนุ่มกันเลยทีเดียวครับ และล่าสุดสาวๆ ต้องเข้าด้อมน้องคุนและน้องจุน เมื่อแม่หน่อยโพสต์ภาพควงลูกชายทั้งสอง ออกงานกาล่าในลุคเรียบหรู ดูดีทั้งบ้าน งานนี้ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับโฟกัสน้องคุนและน้องจุน มาในลุคหล่อสมาร์ทสูงโปร่งสะดุดตา ออร่าพุ่งสุดๆ เรียกเสียงชื่นชมจากโลกโซเชียลมากมาย ขณะที่แม่หน่อยก็ไม่น้อยหน้า สวยสง่าทุกองศา อินเนอร์นางแบบรุ่นใหญ่กลับมาเต็ม เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทายาทคนบันเทิง ที่เติบโตอย่างมีคุณภาพ และกำลังฉายแววเจิดจ้าแบบสุดๆ แม้ตอนนี้น้องคุนและน้องจุนจะเป็นนายแบบเดินแบบกันแล้ว แต่แฟนๆหลายคนถึงกับแอบลุ้นว่าอนาคตจะได้เห็นน้องๆเดินตามรอยเข้าวงการบันเทิง ในบทบาทนักแสดงหรือไม่ ยังไงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ